ทำไมคนกรีกจึงรังเกียจอาเรสเทพแห่งสงคราม แต่กลับกันเทพองค์นี้ได้รับการเคารพบูชาอย่างมากจากชาวโรมัน เรื่องราวโรแมนติกมากมายของอาเรสยังตรงข้ามกับอุปนิสัยป่าเถื่อนกระหายเลือดของเขาอย่างสิ้นเชิง พบกับเรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านี้ได้ใน Hist Talk ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อาเรส เทพสุดยี้ในตำนานกรีก สวัสดีครับ พบกับ Hist Talk by ชัยจักร รายการพอดแคสต์ประวัติศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้ Hist Talk นำเรื่องราวจากตำนานเทพกรีกมาเล่าอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ห่างหายกันไปพอสมควรนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันละครับ ชาวกรีกเนี่ยมีตำนานเทพที่เต็มไปด้วยสีสัน หลายเรื่องเป็นสงครามที่น่าตื่นเต้น หลายเรื่องก็สุดแสนจะโรแมนติกหวานชื่น แต่ส่วนใหญ่มักจะจบลงอย่างน่าเศร้า ตัวละครในตำนานเทพกรีกก็มีทั้งมหาเทพ สิบสอง องค์ในเทวสภาโอลิมปัส ซึ่งมีซุสเป็นประธาน นอกจากนี้ก็ยังมีเทพเล็กเทพน้อย รวมไปถึงมนุษย์กึ่งเทพหรือ demigod อีกมากมาย ที่ร่วมกันสร้างสีสันให้กับเทพตำนาน อย่างเฮอร์คิวลิส เพอร์เซอุส และเบเลโรฟอน เทพกรีกมีหน้าที่ต่างๆกันไป เช่นโพไซดอน เทพแห่งมหาสมุทร อพอลโล เทพแห่งดวงอาทิตย์ อาร์เทมิส เทพแห่งดวงจันทร์ อาเทนา เทพีแห่งปัญญา เฮอร์เมส เทพแห่งการสื่อสาร และแน่นอนครับ มหาเทพซุส คือราชาของทวยเทพและเป็นเทพแห่งพายุและสายฟ้าด้วย และทราบกันไหมครับว่าขณะที่ชาวกรีกเคารพบูชาเทพของพวกเขาอยู่นั้นเนี่ยยังมีเทพอีกองค์หนึ่งที่ชาวกรีกเองก็ไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่ จะเรียกว่ารังเกียจหรือยี้ได้เลย นั่นก็คืออาเรส หรือที่บางคนออกเสียงเป็นอาริส หรือแอริส เทพแห่งสงคราม ซึ่งก็คือเทพมาร์สของชาวโรมันนั่นเอง เหตุที่ชาวกรีกไม่นิยมชมชอบอาเรสสักเท่าไหร่เนี่ยก็เป็นเพราะว่าตามตำนานเทพองค์นี้มีนิสัยป่าเถื่อนโหดร้ายกระหายเลือด ชื่นชอบการรบราฆ่าฟัน สงครามนองเลือด และความดุเดือดเลือดพล่านเป็นชีวิตจิตใจทำให้ชาวกรีกส่วนใหญ่ที่ปกตินิยมความสงบ ก็ต้องย้ำนะครับว่าชาวกรีกส่วนใหญ่ที่ปกตินิยมความสงบนะครับ เพราะว่ายังมีชาวกรีกอีกไม่น้อยที่มักจะเปิดฉากทำสงครามกันอยู่บ่อยๆเหมือนกัน แต่เอาละครับไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ถ้าให้คะแนนความยี้หรือเทพที่ชาวกรีกรังเกียจแล้วก็เทพอย่างอาเรสเนี่ยได้สิบเต็มสิบไม่หักเลยนะครับ ซึ่งผิดกับชาตินักรบอย่างโรมันที่เคารพบูชาอาเรสในชื่อของเทพเจ้ามาร์สอย่างมาก เพราะตามตำนานว่าโรมิรุสกับเรมุส สองพี่น้องที่ได้รับการเลี้ยงดูจากนางหมาป่านั้น สืบเชื้อสายมาจากเทพอาเรสหรือเทพมากับริอาซิลเวียหรืออีเลีย หญิงพรหมจรรย์ในวิหารของเทพีเวสตาเทพีแห่งเตาไฟ ทีนี้เราไปรู้จักกับเทพอาเรสกันคร่าวๆก่อนครับ ในตำนานเทพกรีกกล่าวว่าอาเรสเป็นโอรสของเทพซุสกับเทพีเฮรา แต่ก็มีเหมือนกันนะครับที่บางตำนานบอกว่าอาเรสเนี่ยเกิดขึ้นจากเฮราโดยไม่มีพ่อ ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คืออาเรสเนี่ยเป็นพี่น้องแท้ๆกับเทพเฮเฟสตุสหรือเทพวาลแคนเทพแห่งการช่างโลหะนายช่างใหญ่ของเหล่าเทพ ถึงตำนานจะไม่ได้บอกว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้องแต่เฮเฟสตุสเนี่ยแหละครับที่เป็นสามีโดยชอบของเทพีอโฟรไดทีหรือวีนัส และก็อย่างที่เราทราบกันละครับว่าเฮเฟสตุสเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์พิกลพิการอโฟรไดทีต้องกล้ำกลืนฝืนอยู่กับเฮเฟสตุสตามบัญชาของมหาเทพซุสที่ยกเธอให้กับเขาเป็นรางวัล และแล้ววันหนึ่งอโฟรไดทีก็ได้พบกับเทพอาเรสผู้มีร่างกายกำยำล่ำสันหน้าตาหล่อเหลาสมชายทั้งคู่กลายเป็นคู่รักกันครับแต่แน่นอนไม่ว่าจะเป็นบนโลกมนุษย์หรือสวงสวรรค์ความลับก็เก็บไว้ได้ไม่นานครับ เหล่าเทพแม้ว่าจะรู้ระแคะระคายเรื่องความสัมพันธ์ลึกซึ้งของอาเรสกับอโฟรไดทีอยู่บ้างแต่ก็ไม่มีหลักฐานชัดๆเสียทีขณะที่เพื่อเป็นการป้องกันความลับนี้ถูกเปิดเผยอาเรสจึงต้องลอบไปหาอโฟรไดทีชู้รักของตนในช่วงดึกๆทุกวัน และเพื่อไม่ให้เทพองค์อื่นรู้เขาจึงมอบหมายให้อิเล็กไทรออนทำหน้าที่ปลุกตนออกมาจากวิมานของอโฟรไดทีในช่วงเช้ามืดก่อนจะกลับไปหาเธอใหม่อีกครั้งในคืนถัดไปซึ่งทุกอย่างก็น่าจะเป็นไปด้วยดีใช่ไหมครับแต่แล้วก็เกิดข้อผิดพลาดขึ้นจนได้ครับวันหนึ่งอิเล็กไทรออนเผลองีบไปก็แหมทำงานเดิมๆซ้ำๆอยู่ทุกวันทุกวันก็น่าเบื่อใช่ไหมครับแถมยังต้องตื่นมาปลุกเจ้านายแต่เช้ามืดอีกก็คงไม่ใช่เรื่องที่น่าสนุกสักเท่าไหร่ ความอ่อนล้าที่สะสมมากขึ้นมากขึ้นทำให้อิเล็กไทรออนง่วงหนักมากเขาคิดว่าเอาน่ะงีบแป๊บหนึ่งก็คงไม่เป็นไรหรอกแต่การงีบของอิเล็กไทรออนเนี่ยกลายเป็นหลับลึกไปจนได้อิเล็กไทรออนลืมปลุกอาเรสตามที่เคยทำอยู่ทุกวันผลก็คืออพอลโลสุริยเทพที่ขับรถม้าล่องลอยอยู่ในอากาศมองเห็นอาเรสกับอโฟรไดที่นอนกอดก่ายกันอยู่ในวิมานของเธอ นี่ถ้าเป็นสมัยนี้ก็อาจจะมีคลิปหลุดกันออกมาบ้างใช่ไหมครับแต่ถึงไม่มีอพอลโลก็นำเรื่องที่เห็นไปบอกกับเทพเฮเฟสตุส ด้านนายช่างใหญ่ของเหล่าเทพแปลความรู้สึกเจ็บแค้นที่ถูกตีท้ายครัวออกมาเป็นพลัง ด้วยความที่เขาเป็นช่างเขาจึงลงมือสานตะข่ายหรือร่างแหเหล็กที่เหนียวมากจนสามารถจับตัวอาเรสกับอโฟรไดที่ที่ร่วมกันสวมเขาให้ตนแล้วประกาศให้ปวงเทพมาดูเทพทุกองค์ที่ได้เห็นอาเรสกับอโฟรไดที่ชู้รักซึ่งตกอยู่ในสภาพเปล่าเปลือยล่อนจ้อนมีร่างแหเหล็กที่แข็งแกร่งห่อหุ้มตัวเอาไว้ก็อดหัวเราะเยาะต่อสิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้าไม่ได้ หลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวอาเรสรู้สึกอัปยศอดสูพูดง่ายๆคือขายหน้ามากๆครับเขาตามไปเล่นงานอิเล็กไทรออนที่เผลองีบจนทำให้เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมา อาเรสลงโทษด้วยการสาปให้อิเล็กไทรออนกลายเป็นไก่คอยขันบอกเวลาในตอนใกล้รุ่งทุกวันทุกวันมาจนบัดนี้ เรื่องราวของอาเรสกับอโฟรไดที่ยังไม่จบเท่านี้นะครับคุณผู้ฟังครับเพราะแม้จะถูกเทพหัวเราะเยาะเย้ยหยันแต่ทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกันหลายองค์ที่รู้จักกันก็คือเทพเอรอสหรือกามเทพคิวปิดนอกจากนี้ก็ยังมีลูกสาวชื่อว่าอัลเซเป้ผู้มีความงดงามจนทำให้ฮาเลียโรทิอุสโอรสของเจ้าสมุทรโพไซดอนลักพาตัวเธอไปอาเรสพอรู้ข่าวก็โกรธมากครับหยามกันแบบนี้เขายอมไม่ได้อาเรสจึงติดตามไปแล้วก็สังหารฮาเลียโรทิอุสเสียด้านโพไซดอนแม้จะยอมรับว่าลูกชายของตัวเองทำผิดแต่ก็เห็นว่าสิ่งที่อาเรสทำลงไปนั้นเกินกว่าเหตุจึงไปขอร้องให้เทวสภาโอลิมปัสช่วยตัดสินเรื่องราวที่เกิดขึ้น แน่นอนครับเรื่องของเทพก็คล้ายๆกับเรื่องของมนุษย์นั่นแหละครับในที่สุดเทวสภาโอลิมปัสก็ตัดสินให้อาเรสเป็นฝ่ายชนะคดีเพราะฮาเลียโรเทอุสไปลักพาตัวอัลเซเป้ลูกสาวของอาเรสมาก่อนถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็ไม่เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น ด้านอุปนิสัยของเทพแห่งสงครามนอกจากจะนิยมความป่าเถื่อนโหดร้ายกระหายเลือดอย่างที่ว่าไปแล้วอาเรสยังเป็นคนเจ้าเล่ห์ขี้โกงแล้วก็ขี้หึงอย่างหาตัวจับได้ยากทีเดียว เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่งเนี่ยอโฟรไดที่ได้พบกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่กำลังจะโค่นลงเธอรอจนกระทั่งต้นไม้นั้นโค่นแล้วก็พบว่าที่โคนต้นไม้นั้นน่ะมีเด็กชายน่ารักน่าเอ็นดูอยู่คนหนึ่งอโฟรไดที่ตั้งชื่อให้เด็กคนนั้นว่าอโดนิสและนำไปฝากให้เทพีเพอร์เซโฟเนราชินีแห่งปรโลกมเหสีของฮาเดสช่วยเลี้ยงดู จนกระทั่งเวลาผ่านไปอโดนิสกลายเป็นเด็กหนุ่มรูปงามและเป็นนายพรานผู้เก่งกาจ วันหนึ่งอโฟรไดที่ผู้คงความสาวความสวยอยู่ตลอดกาลได้พบอโดนิสและก็เกิดชอบพอกันเข้าอโฟรไดที่ตั้งใจว่าจะให้อโดนิสเนี่ยเป็นกิ๊กหรือเป็นสามีลับๆของเธอ แต่เรื่องนี้ก็ใช่ว่าเพอร์เซโฟเนจะยอมนะครับเพราะเพอร์เซโฟเนเธออ้างว่าเธอได้เลี้ยงดูอโดนิสมาตั้งแต่แบเบาะและจะไม่ยอมให้อยู่ๆอโฟรไดที่มาชุบมือเปิบไปได้เพราะลึกๆแล้วเนี่ยเธอเองก็ต้องการให้อโดนิสเป็นกิ๊กของตัวเองเหมือนกันแม่เรื่องแบบนี้เนี่ยจะว่าไปก็วุ่นวายมาตั้งแต่โบราณแล้วสินะครับคุณผู้ฟัง และเมื่อความบาดหมางระหว่างเทพีอโฟรไดที่กับเทพีเพอร์เซโฟเนรู้ไปถึงหูของมหาเทพซุสพระองค์จึงเรียกประชุมเพื่อไต่สวนและไกล่เกลี่ยซึ่งผลของการประชุมก็สรุปได้ว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันในหนึ่งปีหรือสิบสองเดือนเนี่ยให้อโดนิสอยู่กับเทพีอโฟรไดที่เป็นเวลาสี่เดือนแล้วไปอยู่กับเทพีเพอร์เซโฟเนอีกสี่เดือนส่วนอีกสี่เดือนที่เหลือใช่ไหมครับเพราะว่ามาแปดเดือนแล้วใช่ไหมอีกสี่เดือนที่เหลือในหนึ่งปีนั้นน่ะก็แล้วแต่อโดนิสว่าชอบใจจะไปอยู่กับใครหรือจะไม่อยู่กับใครเลยก็ได้ ผลการตัดสินแบบนี้ก็เป็นที่ยุติครับเพราะอย่างน้อยเทพีทั้งสององค์ก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการไม่ต้องแย่งกันเพียงแต่ทำตามเงื่อนไขเวลาที่กำหนดไว้ไม่ต้องวุ่นวายกันอีก แต่คุณผู้ฟังครับด้านเทพอาเรสพอรู้ว่าอโฟรไดที่กำลังปลื้มกับอโดนิสที่มีอายุน้อยกว่าหล่อเหลากว่าและก็ดูจะมีอะไรอะไรที่ดีกว่าตัวเองก็อดอิจฉามนุษย์น้อยคนนี้ไม่ได้ครับทั้งที่รู้ทั้งรู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นได้แค่ชู้รักของอโฟรไดที่แต่เขาก็กลับหึงขึ้นหน้าครับโกรธจัดฟึดฟัดขัดใจอย่างมากพร้อมทั้งคิดอุบายหาทางสังหารอโดนิสให้จงได้ ตำนานเล่าว่าวันหนึ่งอาเรสแปลงร่างเป็นหมูป่าหลอกล่อให้อโดนิสซึ่งรักการล่าสัตว์ติดตามไปคนกับหมูป่าโรมรันพันตูกันอุตลุดและแล้วอาเรสในร่างของหมูป่าก็ฉวยโอกาสที่อโดนิสพลาดท่าขวิดอโดนิสคู่แข่งหัวใจของตัวเองจมเขี้ยวจนกระทั่งเขาตายลงในที่สุด ว่ากันว่าเลือดของอโดนิสเนี่ยไหลนองพื้นแล้วกลายเป็นดอกกุหลาบขึ้นมา คุณผู้ฟังคงจำได้นะครับตอนที่เริ่มรายการผมเล่าว่าชาวกรีกเนี่ยไม่ค่อยปลื้มกับเทพอาเรสเท่าไหร่แต่ข้ามไปที่ฝั่งโรมันปรากฏว่าผู้คนที่นั่นเนี่ยคิดตรงข้ามเลยครับเพราะตามตำนานการกำเนิดกรุงโรมเนี่ยโรเมลุสกับเรมุสเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเทพอาเรสหรือเทพเจ้ามากับหญิงพรหมจรรย์ในวิหารของเทพีเวสตาจำได้ใช่ไหมครับและนี่จึงเป็นเหตุผลที่ตำนานเล่าว่าเทพมาร์สดูจะเป็นห่วงเป็นใยกรุงโรมมากเป็นพิเศษว่ากันว่าครั้งหนึ่งเกิดโรคระบาดเทพองค์นี้ถึงกับส่งโล่คู่พระทัยของพระองค์จากสวรรค์มาคุ้มครองชาวโรมันให้พ้นจากภัยพิบัติ ด้านชาวโรมันพอรู้ถึงสรรพคุณและปาฏิหาริย์ของโล่เทพก็เกิดความกลัวว่าขืนปล่อยไว้ในวิหารตามลำพังอาจจะถูกมือดีมาขโมยไปก็ได้ว่าแล้วก็ทำโล่เลียนแบบขึ้นมาอีกสิบเอ็ดอันรวมกับโล่ของจริงของเทพมาก็เป็นสิบสองอันหรือหนึ่งโหลพอดีโดยที่โล่เหล่านี้นะครับตั้งเรียงรายอยู่ในวิหารของเทพมาร์สมีเพียงนักบวชสูงสุดหรือเจ้าวิหารเท่านั้นที่รู้ว่าโล่อันไหนเป็นของจริง เรื่องรักๆใคร่ๆของเทพอาเรสยังมีอีกนะครับนอกจากการลักลอบเป็นชู้กับอโฟรไดที่หรือริอาซิเวียอย่างที่เล่าไปแล้วเนี่ยอาเรสไม่เคยมีภรรยาออกหน้าออกตาเลยเขาต้องมีความสัมพันธ์แบบหลบๆซ่อนๆอย่างนี้เรื่อยมา ยิ่งกว่านั้นอาเรสยังมีความสัมพันธ์กับน้องสาวแท้ๆของตัวเองซึ่งก็มีชื่อคล้ายๆกันด้วยก็คือเอริสหรืออีริสซึ่งเป็นเทพีแห่งความแตกแยกที่ชาวโรมันเรียกว่าเทพีดิสคอร์เดียจนกระทั่งมีลูกด้วยกันสองคนคือเดมอสที่แปลว่าความกลัวกับโฟบอสที่หมายถึงความสยดสยองชื่อเดมอสกับโฟบอสเนี่ยแหละครับที่นักวิทยาศาสตร์นำไปตั้งเป็นชื่อดวงจันทร์บริวารสองดวงของดาวอังคาร มีข้อสังเกตที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือในฐานะที่อาเรสเป็นเทพแห่งสงครามผู้ดุดันป่าเถื่อนกระหายเลือดเขาจะมีพลังมากขึ้นมากขึ้นเมื่อคนรบราฆ่าฟันกันด้วยความเกลียดชัง วิญญาณของคนที่ตายในสงครามจะทำให้เขามีกำลังวังชาและกลายเป็นบริวารของอาเรสไปด้วยส่วนคนที่ตายเพราะโรคภัยไข้เจ็บหรือหมดอายุขัยไม่ใช่สิ่งที่อาเรสต้องการครับเพราะนั่นเป็นหน้าที่ของเทพแห่งปรโลกจะจัดการต่อไป พูดง่ายๆก็คือยิ่งคนทำสงครามกันเกลียดชังกันรบราฆ่าฟันล้มตายกันมากเท่าไหร่อาเรสก็จะมีพลังมีอำนาจมากขึ้นเท่านั้น คนกรีกเชื่อว่าสัญลักษณ์หรือลางบอกเหตุของเทพอาเรสคือหมวกเหล็ก หอก ดาบหรือโล่ ถ้าใครฝันหรือมีนิมิตเห็นของเหล่านี้แล้วก็แสดงว่าเทพองค์นี้เนี่ยต้องการจะบอกอะไรบางอย่าง ส่วนสัตว์ที่เป็นตัวแทนของเทพแห่งสงครามก็มีหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นงู นกแร้ง นกฮูก ซึ่งในเวลาปกติเนี่ยนกฮูกจะเป็นตัวแทนของเทพีอาเทนา เทพีแห่งปัญญาใช่ไหมครับ แต่ในกรณีนี้นกฮูก นกเค้าแมว หรือนกแสก ถือเป็นลางของการเกิดสงคราม การจลาจลความวุ่นวายและความโชคร้ายต่างๆส่วนสัตว์ในตำนานที่เป็นตัวแทนของเทพอาเรส ก็คือมังกรแห่งโคคิส ที่อาเรสมอบให้ทำหน้าที่เฝ้าขนแกะทองคำ อีกตัวหนึ่งก็คือมังกรแห่งอิสมาเนีย ซึ่งทำหน้าที่เฝ้าบ่อน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ของเทพองค์นี้ที่เมืองทีฟส์ครับ เอาละครับ เป็นอันว่า Hist Talk ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอด คุณสามารถรับฟังติดตามให้กำลังใจและให้คำชี้แนะได้ ทั้งทางพอดแคสต์บน SoundCloud และ YouTube ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจ และแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันด้วย หรือถ้าอยากให้รายการของเรานำเรื่องอะไรมาเล่า ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มาพบกันใหม่กับ Hist Talk by เชยจากรายการพอดแคสต์ประวัติศาสตร์ในวันอาทิตย์หน้าเหมือนเดิม อย่าลืมนะครับ อยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์ฟังพอดแคสต์ Hist Talk สำหรับวันนี้ผมเชยจากทวยุทธานนท์ผู้ดำเนินรายการ ขอตัวลาไปก่อน โชคดีมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วย สวัสดีครับ